กูกูกู เอาละ สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Siren Head หรือเกมเปรตหัวลำโพงนั่นเองเอาละ เราจะมาสำรวจกันเอาดูซิรถ เขาบอกว่ารถของเราต้องการ repair โอเค เราจะเดินไปหารถกัน ไม่ใช่สิเราจะเดินไปหาที่ซ่อมกัน หวังว่า ผมจะไม่เจออะไรนะ ไป อย่างมืด มีอะไรไหมเนี่ย อย่านะอย่าโผล่มา อย่า เอาละข้างในน่าจะมีอะไรสักอย่าง ขึ้นไปดูสิ มีถุงขยะ ไม่มีอะไรเลย โอเคไปกันต่อ มีอะไรไหม มันจะไม่มีฮะ เอาละใจเย็นๆแล้วก็เดินไป เหมือนผมจะเจอบางอย่างข้างหน้า เนี่ย เป็น ตู้รถไฟอีกแล้ว ผมจะไม่ขึ้นไปดูแล้วกัน น่าจะไม่มีอะไร โอเค ตอนนี้ลุ้นว่ามันจะโผล่มาตอนไหน อย่างหลอน ไหน ไม่มีอะไรเลย เอาละวิ่งยาวๆมืดมองไม่เห็น ถ้าไม่มีไฟฉายนี่ เราน่าจะไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห นี่ฉันมารถเสียกลางทางได้ไงเนี่ยอยากกลับบ้าน กลับไม่ได้ แม่จ๋า มารับหนูที โทรศัพท์ก็เสีย โอ้ เหมือนต้นไม้จะล้มทับตรงนี้ เราไปได้ไหม ไปไม่ได้ฮะเอาแล้วเราต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย โอ้ ไม่รู้ทาง ทางไหนเอ่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย เอาละสำรวจในป่าสิ ทางกลับบ้านอยู่ตรงไหน อยากกลับบ้าน อุ้ยมองไม่เห็น ไหน อุ้ยเจอบางอย่างตรงนี้ เหมือนเป็นถ้ำ ใครมาสร้างไว้ตรงนี้เนี่ย ว้าวนี่อะไร ไม่มีอะไรเลย เหมือนจะมีแต่ก็ไม่มี อะไรครับเนี่ย นี่คืออะไรครับ ไหน มีอะไรไหมแถวนี้ เอ้ยมีรถ อยู่ข้างหน้านี่ เหมือนเป็นซากรถนะฮะ รถตู้ แล้วก็พังซะด้วย มันต้องขึ้นมาข้างบนใช่ไหมเอ้ยมีให้กดมีให้กดไหนล่ะ เมื่อกี้ขึ้นอยู่ อ้าวหายไปแล้ว เมื่อกี้มีให้กดเมื่อกี้ อ๋อปิดประตู นี่ปิดนี้ได้ มีแค่นี้เหรอ เอาเราวิ่ง ไหนอะ มันเป็นยังไงเกมเนี้ย โอ้ตอนนี้เราหลงป่า เจอกำแพงตรงนี้ มันจะออกไม่ได้ฮะ เอาล่ะไปเจอนี่อีกแล้ว ที่เดิมเราเปล่าเนี่ย ไหนดูสิ โอ้ยไม่ใช่ที่เดิม รหัสผ่านอะไร เปิดไม่ได้ ไม่มีรหัส 0000อ่ะ ไม่ได้แล้ว รหัสดูตรงไหน อะไร ทำอะไรไม่ได้เลย อ๋อนี่มันเป็นเส้นทาง เกมก็ไม่มีบอกว่าให้เราทำอะไร มีถนนตรงนี้โอ้มีบ้านมีบ้านนี่เนี่ย มีบ้าน ทางโอ้ไม่ใช่ดิอันนี้ทางรถไฟที่เรามา อ๋อมันจะมีทางแบบนี้ อุ้ยเสียง อะไร ตรงไปทางนี้แล้วกัน เกิดอะไรขึ้น เราต้องไปทางไหนเนี่ย ผมจะหลงทางอ่ะ รหัสก็ไม่มี ไหนอะ ไปทางไหน ตรงไปฝั่งนี้อะ วิ่งเลย อันนี้เส้นทาง โอเคผมเลือกไปทางนี้แล้วกัน อันนี้เหมือนจะเป็นแคมป์ไหม ว่าแต่ มันจะโผล่มาตอนไหนเนี่ย ทำไมมันนานละ ไอ้เจ้า Siren Head เนี่ยอันนี้ มีเสาไฟโอเคไป น่าจะมีหมู่บ้านแถวนี้ วิ่งไปเลย นี่ไงเจอหมู่บ้าน เจอแล้วเจอแล้ว มีคนอยู่ไหมครับ มีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่า ผมต้องการความช่วยเหลือฮัลโหล ไม่มี ไม่นะ คุณ อยู่นี่หรือเปล่า มันจะไม่มีฮะ เหมือนจะเป็นหมู่บ้านร้าง ทำไมดี หมู่บ้านสะอาดแล้วเนี่ย หมู่บ้านร้าง <laughs> บรรยากาศอย่างนี้ยังจะมาเล่นมุกอีก เฮ้ย นี่ไง มีรถตรงนี้ เราข้ามไปได้ไหม กระโดด เหมือนจะไม่ได้แฮะ เมื่อไหร่เจอผี อยากเจอแล้ว ตรงไหนเอ่ย เหมือนจะไม่เจออะไรเลยฮะ ข้างหน้านี้มีอะไรมีบังเกอร์อีกแล้ว ไหนดูซิ เข้าได้ไหม เข้าได้แต่ไม่มีอะไร โอเค ไปต่อ ไหนล่ะ โอ้ยมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้าน โอเค เข้าไปดู เผื่อจะมีคนช่วยเรา นะ เอ๊ะสวัสดีครับมีคนอยู่ในนี้หรือเปล่า ผมต้องการความช่วยเหลือนะเฮ้ยอุ้ย มีอะไรอันนี้คืออะไร กดแท็บ อ๋อ มันจะมีของมาให้ โอเค มันเป็นเหมือนกับที่ซ่อมรถของเรา โอเคผมเข้าใจแล้ว ผมต้องเดินตามหา ของเอาไปซ่อมรถเอ๊ะหมู่บ้านเมื่อกี้น่าจะมีฮะ เดี๋ยวกลับไปดูได้ไหม เผื่อจะมีของซ่อมรถ เอาละไปดู ตอนนี้ได้น้ำมันมาแล้ว แต่เราไม่รู้ว่า รถเราอยู่ไหนนะสิ นั่นแหละคือปัญหา เดี๋ยวผมขอหา ของสักหน่อย อ้าวงงหมู่บ้านเมื่อกี้ น่าจะฝั่งนี้โอเค เข้าไป จะเจออะไรไหมเนี่ย ทำไมยังไม่เจออะไรเลย โอ้โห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 นี่นี่นี่โอ้บาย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  โอ้โหโอ้โหดูดิดูดิ โอ้บังเกอร์บังเกอร์เจอแล้วเจอผีแล้วเจอผีแล้ว เมื่อกี้ยังถามหาอยู่โอ้โหหลบหลบ นี่ไง ดูเท้ามาดิ โอ้ เรียบร้อยจบ